การผนึกประตูบานที่ สาม ของซูซุเมะที่โกเบ เธอได้เดินไปบนถนนและพบเจอกับฝนตก เธอได้แวะพักที่สถานที่ร่ม และบังเอิญมีรถขับผ่าน เป็นคุณแม่ลูกสอง ได้อาสาเธอขับรถไปที่ใจกลางโกเบ เพราะเห็นว่าเป็นทางผ่าน ระหว่างนั้นได้แวะที่แมคโดนัลล์เด็กทั้งสองคนกินอาหารกันกระจุยกระจาย เก้าอี้สามขานั้นทรงตัวไม่อยู่จึงขยับ เด็กผู้นั้นจึงสงสัย แต่แม่ของเธอได้สังเกตเห็นสวนสนุกทิ้งร้างที่ปิดตัวลง เมื่อถึงแม่ลูกสองก็ได้ขอให้เธอช่วยเลี้ยงเด็ก เพราะเธอต้องทำงานในร้านบาร์ เธอจึงได้รับรู้ว่าการเลี้ยงเด็กมันยากขนาดไหน เธอเหนื่อยมาก โซตะเห็นดังนั้นจึงได้เดินออกมา เด็กๆชอบใจที่เห็นเก้าอี้เดินได้ และนั่งเล่นเดินไปเดินมา ซูซุเมะก็ได้บอกว่าเป็นแค่เก้าอี้โง่ๆ โซตะจึงพูดออกมา เด็กๆจึงชอบกันใจกันใหญ่ ซูซุเมะจึงแก้ต่างว่าใช้ระบบ เอ ไอ พอเด็กๆหลับ เธอลงมาข้างล่างและช่วยล้างจาน หยิบแก้วเบียร์ จากนั้นเธอได้พบกับไดจินที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ร้านบาร์นั้น จากนั้นไดจินได้วิ่งออกไป ซูซุเมะจึงได้ตะโกนเรียกโซตะออกมาและวิ่งตามๆกันไป ถึงที่สวนสนุกทิ้งร้าง ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นสวนสนุกที่ผู้คนมาเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข โซตะเห็นไดจินขึ้นไปบนเสาชิงช้า จึงคิดจะวิ่งไปจับและบังคับให้เขาคืนร่างเดิม ส่วนซูซุเมะรับหน้าที่ช่วยปิดประตู ขณะที่โซตะวิ่งไล่ตามไดจินจนจับมันกดลงพื้น และบังเอิญเปิดทำงานเสาชิงช้า ไดจินจึงพูดประมาณว่าจะไม่ไปกลับไปเป็นหลักศิลาเหมือนเดิมแล้ว ในขณะที่ซูซุเมะมองผ่านหมอกควันสีแดง เข้าไปพบกับดินแดนนิรันดร์และเธอได้เห็นเธอตอนเด็ก เธอได้เดินเหม่อลอยเข้าไปจนจะตกเสาชิงช้า โซตะเห็นดังนั้นจึงเข้าไปช่วยเรียกซูซุเมะจนเธอได้สติ จากนั้นจึงช่วยกันปิดประตูบานที่สามได้สำเร็จ ซูซุเมะได้เดินกลับมาที่ร้าน พนักงานในร้านเป็นห่วงมาก ซูซุเมะได้ท้องร้องเพราะหิว เธอจึงได้ช่วยกันทำยากิโซบะผัดมันฝรั่งแล้วกินพร้อมกันสามคน ซูซุเมะได้นำเก้าอี้เด็กมานั่งกินเป็นเพื่อน จากนั้นเธอได้คุยกับโซตะ โซตะบอกว่าเขาอยากเป็นครู แต่ไม่ได้ไปสอบ เพราะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ปิดผนึกประตู ซึ่งสืบทอดจากครอบครัว ถึงแม้จะไม่ได้เงิน ซูซุเมะบอกว่ามันเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ เขายังได้พูดต่อว่าหน้าที่ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องให้ผู้อื่นรู้ก็ได้ พวกเขาได้นอนบนเบาะในร้านและหลับไป แม่ลูกสองได้พาเธอมาส่งที่สถานีรถไฟ และบอกว่าเธอเหมือนเด็กหนีออกจากบ้านเลยนะ จากนั้นเธอได้นั่งรถไฟความเร็วสูง ไปโตเกียว พร้อมกับความตื่นตาตื่นใจกับความเจริญของโตเกียว